สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆ้องทุกท่านครับก็ผมแพงเตนานาคนเก็บเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทก็อุปบาติสมเด็จพระปรมินทรมาหาภมิพลปัญญาดิในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับแต่คนอื่นขอให้พี่พี่เพื่อนเพืพ่อนน้องๆ้องทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับถไครแลื่ที่สําคัญกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะ มีกาลังใจหาเหรียญที่ผลิตได้น้อยมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ดูได้ชมนะครับเรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นตีปศอะไรจานวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับจุดซื้อขายอยู่ที่ตรงไหนผมจะชี้ให้พี่ๆเพื่อนน้องดูเลยเลยครับเรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านเป็นลักษณะของเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านชิวโพนิเกิลอยู่ด้านนอกด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับท่านสีทองล้วนๆกลายเป็นสีดำนั่นเพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างอะไรเลยนะครับนนี่่ปหอยครับทา ภูมิพลรุนเยิตดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รับการที่เก่าครับสวยงามมากันนะครับมาดูขอบเฟืองดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยขอบเฟืองครับขอบเฟืองสรับเรียบนะครับสลับเรียนสิบาทเรียนนี้ก็คมชัดเจาพบนตัวขครับท่านมีรอยบุบรอยบี้อยู่แต่น้อยมากนะครับท่านสลับเรียนนี้นะครับวีใกล้ไปเลยครับเห็นไหมชัดเจนนะครับท่านก็มีรอยการสึก้อนนิดๆหน่อยๆครับรอยบุบรอยบี้ก็มีแต่ไม่มากอะไรเลยนะครับท่านมาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรเอ่ยนี่ครับประเทศไทยครับ อักซอนบิลสามตัวที่มีอยู่ตัวที่สี่หางออกมาครับพอรองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับท่านสำหรับปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสี่บรรดที่หายากนะครับท่านส่วนตรงกลางคือพระปางวัดเอรุนลาวบาลามตับลงมาอันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างจุดคือสิบาทไทยแล้วก็สิบบาทอัลเบินครับจุดซื้อขายมีอยู่แค่สามจุดเด่นนะครับท่านจุดแรกเลยครับเต็มตรงครับปีพศครับคือปีพศนี้นะครับจุดที่สองคือตรงไหนนะครับนี่ครับขอบนี้ครับ สีทองกินสีนี่ขึ้นข kind of ึ้นไลยแล้วครับท่านที่ตรงประเทศไทยนี่ครับนีนไหมนี่ครับจุดที่สองนะครับจ e ุดที่สามนะครับอยู่ด้านหน้านะครับนี่ครับจุดที่สามอยู่ด้านหน้านี่ครับนี่ครับสังเกตดูตรงนี้ครับมันฝั่งนี้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไม่รู้ครับเนี่ยฝั่งนี้ครับไม่ใช่ครับฝั่งนี้ครับเนี่ยนี่ครับตรงนี้ครับสระอูครับเกือบหายไปแล้วครับนี่ครับจุดที่สามกับตัวนี้ครับสระอูครับนี่ครับนี่ครับหายไปครึ่งหนึ่งครับนี่ครับ เพราะว่าสีทองกินนี่นข,นขึ้นไปลึกมากเลยครับนี่นะครับสามจุดนี้ก็ราคาไม่ธรรมดาแล้วนะครับเนี่ยสําหรับเหรียญน,นี้นะครับท่านความกว้างของ,ของเหรียญอยู่ที่ mm, mm, ทรรยี่บหกมิลลิ 1, 4, 9, 000, 000เมตรน้ำหนักแปดจุดห้ากรัมน,นะครับท่านจานวนการผลิตอยู่ที่ร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งคันเหรียญนะครับท่านในดัชนีนั้นตกอยู่ที่เหรียญละหกสิบาทครับท่านส่วนเหรียญนี้นะครับสามจุดนี้ก็ได้ไปแล้วครับเหรียญละสองร้อยบาทได้แน่นอนเลยนะครับ